กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ MU-Miracle นะครับผมเป็นมิวออริจินที่มีอาชีพ นักฆ่าเนาะหรือว่ามีแค่4อาชีพครับผม ก็เป็นแนวคลาสสิกเนาะ เป็น มิวเถื่อนอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดเซิร์ฟนะครับผมว่าเขามีอะไรกันบ้างเขาแจกอะไรกันบ้าง โอเคสร้างนักฆ่าไปเลย ยังมีคนตั้งอีกอะ เราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับผมว่าเขาแจกอะไรกันบ้าง ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผม เรากดใช้ VIP ดูครับผม แจกเป็น VIP 9 ครับผม ก็สามารถกดรับได้ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะกดรับมาเมื่อกี้ แล้วก็แจกเป็นผลไม้ครับผม ผลไม้ ทั้ง4ชนิดเลย จำนวน200ผลนะครับผม แต่ละผลก็มี2แต้มโอเค สำหรับการเติมเงินครั้งแรกครับผมถ้าเติมเงินครั้งแรกก็จะแจก สำหรับอาชีพนักฆ่าก็จะเป็น อาวุธบวก11นะครับผม แล้วก็ตาเลเวลขั้นสูง ใช้ได้ถึงคลาส7นะครับผมแล้วก็ ตาประทับ EXP นะครับผม20เท่า30เท่าครับผมแล้วก็50เท่า รางวัลเลเวลเข้าสู่ระบบต่อเนื่องแล้วก็ เข้าสู่ระบบสะสมก็น่าจะปกติครับผม ส่วนคานิวานครับผม ก็จะมีแพ็กเกจให้ครับผม ก็จะเป็นโกนะครับผม1 ล้านโกจำนวน10อันนะครับผมแล้วก็ คริสตัลอวยพรครับผมคริสตัลวิญญาณแล้วก็วิญญาณดาวเนาะ คริสตัลชีวิต มายันครับผมแล้วก็ความสำเร็จขั้นสูงนะครับผม แล้วก็ชื่อเสียงขั้นสูงอย่างละ50อันครับผมแล้วก็ คริสตัลพรเทพ10อันแล้วก็คริสตัลสร้างนะครับผม50อัน ก็ เทศกาลนะครับผมคอลเลกชันนะครับผมก็มี แลกของเนาะ มีเอามาแลกของกันได้ ก็ไม่รู้ว่าหาจากไหนอาจจะเป็นกิจกรรมเขาเนาะ ล็อกอินครับผม ล็อกอิน7วันก็จะได้เป็นหงส์ครับผม เติมเงินประจำวันอ๋อนี่ไงที่เอาไปแลกกัน โอเคเติมเงินสะสมครับผม ค่าเติมเงินอาจจะไม่มากมั้งครับที่ ดูนี่500,000ได้ เป็นหงส์ดำกับฟินิกซ์เลยนะครับผม ราชาใช้จ่ายครับผมก็จะได้เป็น พวก ของทูตสวรรค์นะครับผม แล้วก็ความสำเร็จ ราชาเติมเงินครับ ก็จะได้เป็นฟินิกซ์ครับผม มี critical ด้วย6 orb เป็นฟ้าร้อนหรือว่าหงส์ดำครับผม6 orb เหมือนกัน แล้วก็เป็นอาวุธเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับผมร้านค้า ร้านค้าก็จะมี ตาความสำเร็จนะครับผมตาชื่อเสียงขาย แล้วก็มี ตั๋วอัญเชิญ100ครับผมตั๋วอธิษฐาน100สามารถสุ่มพูดสุ่มอะไรได้เลย แล้วก็มีชิ้นส่วนนะครับผมขายเลย200ครับผม ใช้จ่ายก็จะเป็นประเภทพวกยาครับผมแล้วก็มี ผลไม้ขายครับ มีคริสตัลพรเทพขาย ใช้บ่อยก็จะเป็นความสำเร็จขั้นสูงชื่อเสียงขั้นสูงครับผมแล้วก็เสริมแต้มนะครับผมเป็นแต้มที่เอาไว้ทำอาวุธ ขั้น11 12 13กันไปเนาะ แล้วก็มีขนนกครับผมขนนก ล็อกขนนกสีสันขนนกเทพล็อกนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับมีคริสตัลพรเทพ แล้วก็ลืมบอกไปว่า สร้างตัวละครมาปุ๊บ ทางเกมแจก100 ล้านนะครับผม100 ล้านเพชรผูกติดนะครับผม แล้วก็น่าจะ 1,000 ล้านทองผูกติดนะครับผมหรือว่าโกผูกติด ก็ถือว่าแจกเยอะครับผม100 ล้านนี่ถือว่าแจกเยอะนะครับผม สำหรับใครจะเอามาอัพปีก ให้สวยให้อะไรก็ว่ากันไป สำหรับใครที่สนใจเล่นเซิร์ฟนี้ก็ ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผม สนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม ส่วน ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยเนาะ ถ้ามีคลิปใหม่ลงปุ๊บก็จะได้ดูก่อนใครเลย โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ